ทกิลนั้นผมชอบมากเลยพี่โรงแรงอ่ะแต่ผมจะนี่ไม่ผมจะไปหาพี่ตบเฮ้ยไอ้เจ้าวมัน แต่ถ้าผมเป็นคอมมผนจะยิงแล้วนั่งชาร์จแล้วคุ้ม อาก็ <Why? S 2> ตบกาวมันัดีโอยเงี้ยแม่งล็อกอะไม่บูเพกเกอร์ทีไรแม,ม่งเทออ่ะเรา่ะว้ายเวอร์เดียเวอร์ไปงานแป๊บเลยมาต่อให้เรียกก็ฟีดหนึ ทำไมพี่ยิงอยู่กลางพี่ทำไมผมยิงหัวพี่ไม่ตายไอ้นไงที่บอกเก็บชอ็อต